แล้วพี่ปี ว่าไงพี่ปีถอย สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องฟังปีใหม่นะคะเอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเจ้าชายเลิฟเจ้าชายเลิฟโอ้เออ ขายาวนะครับขายาวอยู่กับขายาวนะครับเอ้ยเออโวยวายแล้วโวยวายแล้วเฮ้ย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 เอาทางนี้กับพวกทางนี้เอาเลยเอา ว่าไงว่าไง เลิฟบอกมาครับมาครับ มาที่ครับปีปี สาวปีหันนี้แล้ว สาวปีบอกไปหาน้องดีกว่าควร กงกุ่นกงกอยไปแล้วดาวเอ้ยดาวดาวกับข้าตะกินมาเล่นน้ำพีเน่ โอ้โห เสียงอะไรออก กบห้อง โอ้นอนและบัดนี้ นอนเล่นและบัดนี้ รับอีหลีบ่นี่ รับอีหลีรับอีเล่นนี่ โอ้โหดูคู่นู้นนะคะคู่นู้น ที่ฟ้ากับผู้บ่าวเดือน จะดึงมือกันไปใส่ละนั่นผู้บ่าวกับผู้สาวโอ้โห ไม่เลย <laughs> โอ้ ปลุกพี่ปีดิ ฟาดไปใส่พี่ปีเลยพี่ปีบ่มาเล่นน้ำโอ้โหโอ้โหดูดูดู บ่ได้สนใจผู้บ่าวเลิฟเลย ผู้บ่าวเลิฟบอกบ่มีเพื่อนเล่นครับมาเลยมาดิ เฮ้ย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 
เต้นก็ได้เป็นเจ้าท่า
ไม่ต้องบอกไม่ต้องสอนผมนะครับผมทำเองได้ เอามาเลยมาเลยมาเลย ไอ้เจ้า อึงอ่างอึงอ่าง ไอ้ จัดในพร้อมดอกหนึ่ง อึงอ่างน้อยอึงอ่างน้อย เอาละเอาละ หุยหุย ไอ้ฉายาขาหลังได้นี่ไอ้ เคาะเคาะเคาะ เคาะเคาะ เออ เอ ทางนี้นอนสูขาหลังขาหลังปีต่อยปี ปีต่อยปีไอ้ ว้า ก็บอกแล้วว่าผมฉายาขาหลังครับ กาละมั่งกระดังมาละเด้อ
ไปกินข้าวกันเนี่ย
ตั้มโห ทิ้งตัวจังไดถิ่มแห้งแท้ บ่เก็บตี รับบ่ ฮะ รับบ่ รับบ่ อ่ะรับตารับตา รับตาเร็ว โอ้โห วันนี้นะคะต้องได้ผูกขาหลังไว้นะคะ ไม่งั้นนะคะเดี๋ยวหันตูดไปหาแต่ชายเลิฟนะคะเดี๋ยวชายเลิฟสิถอนผมให้ พ่อต้องได้ผูกขาหลังไว้ค่ะผูกให้น้องชินนะคะน้องเขาจะได้ชินทุกขานะคะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ เดี๋ยวโอ้โห เกียกข้างนั้นแล้วก็เกียกข้างนี้เอ้า โอ้โหสนุกเลยพี่ปีของเรา เยอะเยอะเออเอไอ้โยฮึดฮึดฮึด อ่ะกระดึบมากระดึบมา กระดึบมากระดึบมา เร็ว นั่งโชว์ หันไปหาเลิฟอีกแล้ว หันไปหาเลิฟอีกแล้ว เลิฟบอกก็มาดิครับ มาดิครับ ก็มาดิครับ เอ้ยก็มาดิครับขาหลังละเด้อขาหลังละเด้อพี่ปีพี่ปีต้อยแม่ปี <laughs> ว้า เจ้าแต่แท้ขาหลังนี่ ได้ออกทีวีก็ย้อนว่าขาหลังนี่เด้อค่ะเด้อใช่เลิฟนี่ โป่งลางโป่งลางเลย เอาเอา ไอ้ยา หยอกกันแบบน่ารัก ตรวจตรวจตรวจฟันกัน ตรวจฟันเอาเปลี่ยนกันตรวจ เอาของปีปีคือเง่าว่า ของเลิฟคือบ่เง่าว่า หันมาอีกแล้ว ขาหลังพิฆาต <laughs> ขาหลังพิฆาตครับ โอ้ เอ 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 มวยคู่ที่สองนะคะ ฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินนะคะฝ่ายแดงฝ่ายหญิงนะคะฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชาย ว่าไงโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้โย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  โอ้โหนอนเล่นแล้วครับ อ้วนอ้วนก็นอนเล่นแล้ว ทางนู้นนะคะนอนหยอกพี่เลิศรัก กับปลากระแยง รับอีหลีบ่นี่รับอีหลีบ่นี่ ว่าไงครับ ลูกเพ่ ว่าไงครับ ว่าไงครับ พี่ปีบอกพี่กินด้วยพี่กินด้วยเลิฟ อามาให้พี่น้ำแน่บักหลา ไอ้เฉียว ไอ้เฉียวโอ้โหเป็นลมเลย ตำทาเลยนี่ตำทา <laughs> มีการแสดงอีกดิ ก่อนโอ้แสดงได้ดีจริงๆสาวปีของเรา เยอะ
จับเสือห่อนจับเสือห่อน
เฮ้ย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 
จับเสือห่อน
ก็มาดีกาเอ เอ
จับเสือห่อนเนี่ย
เจอ เฮ้ย เกี่ยวกาดเถอะวะไอ้หยอไอ้หยอพูดอะไว้หัวเขาอีก โอ้คู่นี้แบบสุดยอดเลยนะคะ น่านน่าน <laughs> มีเบิ่นให้เขาอีกขาลังมาอีกแล้วพี่ปี ว่าไงพี่ปีถอย โอ้ ไม่ยอมชายเลิฟไม่ยอม โอ้โย เฮ้ยเอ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 อ ผมไม่ยอมครับผมไม่ยอมครับ ไอ้ยอ ว้า คึกแต่วะวันนี้แม่ ทางใดอยู่ไก่พี่ปีนี่หยอกกันมวนคัก แก่งขาเหย้า เนี่ย ก็อย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปน่ารักน่ารักของเด็กๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายจ้ารับแล้ว